เราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว คุณไปไหน ฉันไปด้วย นี่คือคำพูดที่ไอดา สตราสพูดกับสามีของเธอ ผู้หญิงที่รวยที่สุดคนหนึ่งบนเรือไททานิคไม่ได้นั่งไปกับเรือชูชีพด้วย ไอดาเลือกที่จะอยู่บนเรือกับอิซิดอร์อันเป็นที่รัก ก่อนหน้านี้เธอให้ของขวัญล้ำค่ากับสาวใช้ ซึ่งอาจช่วยชีวิตเธอได้ อิซิดอร์และไอดา สตราสเกิดในเยอรมนีและอพยพไปยังสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เด็ก พวกเขาพบกันที่นิวยอร์กและแต่งงานกันในอีก 5 ปีต่อมา ทั้งคู่มีลูก 7 คน แต่โชคดีที่ลูกๆพวกเขาไม่ได้อยู่บนเรือไททานิค อิซิดอร์ทำงานให้กับร้านค้าของพ่อในช่วงวัยรุ่นตอนปลาย จากนั้นเขาก็เริ่มธุรกิจเครื่องลายครามจีนและพอร์สเลนกับพี่ชายของเขา ซึ่งเจริญรุ่งเรืองในแผนกเครื่องแก้วที่เมซี่ ในที่สุด พี่น้องทั้งสองก็ซื้อกิจการห้างสรรพสินค้าทั้งห้าง และกลายเป็นมหาเศรษฐี อิซิดอร์และไอดาเป็นที่รู้จักกันดีในนิวยอร์กสำหรับความมั่งคั่ง การบริจาคความรักและความทุ่มเทอันเหลือเชื่อที่พวกเขามีต่อกัน เมื่อใดก็ตามที่อิซิดอร์เดินทางไปทำธุรกิจทั่วอเมริกาหรือยุโรป ภรรยาของเขาก็จะไปกับเขาด้วย เมื่อเธอไปด้วยไม่ได้ พวกเขาจะเขียนจดหมายยาวเหยียดถึงกันทุกวัน ทั้งคู่ได้มีการไปเยี่ยมเยือนบ้านเกิดของพวกเขาเป็นครั้งคราวด้วย ในปี 1912 พวกเขาหนีจากฤดูหนาวอันหนาวเหน็บของนิวยอร์กและมุ่งหน้าไปยังยุโรป ในตอนนั้นพวกเขาแต่งงานกันมา 40 ปีแล้ว ส่วนใหญ่ทั้งคู่จะใช้เวลาอยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสที่มีแดดจ้าและแวะที่บ้านเกิดของอิซิดอร์ด้วย เมื่อถึงต้นเดือนเมษายนก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องนั่งเรือกลับบ้านที่นิวยอร์ก ปกติแล้วพวกเขาจะเดินทางด้วยหนึ่งในเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ของเยอรมัน แต่คราวนี้ใครๆต่างก็พูดถึงเรือสำราญสุดหรูอย่าง RMS Titanic พวกเขาต้านทานกระแสไม่ได้ก็เลยซื้อตั๋วชั้นหนึ่งสุดหรูทันที วันที่ 10 เมษายน พวกเขาขึ้นเรือลำใหม่ล่าสุดของ White Star Line มันจะต้องเยี่ยมไปเลยแน่ๆ ไอดาและอิซิดอร์ได้1ใน 39 ห้องสวีทส่วนตัวที่ด้านบนสุดของเรือ ตั๋วมีราคาประมาณ 100,000 ดอลลาร์เมื่อเทียบกับเงินในปัจจุบัน คนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกบางคนนั่งอยู่ข้างๆพวกเขา สตราสใช้เวลาทานอาหารเย็นที่เบื้องหน้าเป็นวงดนตรีกำลังเล่นสด ในฮอลล์ที่เต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์อันหรูหราและกรุไม้ราคาแพง พวกเขาเล่นหมากรุกและแบ็กแกมมอน เข้าไปในยิมสระว่ายน้ำ หรือแม้กระทั่งได้ไปดูสนามสควอชบนดาดฟ้าด้วย ความหรูหรานั้นอยู่ไม่นาน ในคืนวันที่ 14 เมษายน เรือได้แล่นเข้าชนภูเขาน้ำแข็งที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ สิ่งที่รู้สึกได้คือเรือสั่น และมีเสียงดังก้องเล็กน้อยแค่นั้น จึงทำให้ไม่มีใครรู้ว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย ผู้โดยสารถึงกับเริ่มขว้างก้อนหิมะที่มาจากน้ำแข็งที่ตกลงมาบนดาดฟ้าเรือ เจ้าหน้าที่เรือบอกทุกคนว่าทุกอย่างโอเคดี ครู่ต่อมากัปตันเอ็ดเวิร์ด สมิธประกาศว่าถึงเวลาสวมเสื้อชูชีพและไปลงเรือชูชีพได้แล้ว เรือทั้งหมด 20 ลำถูกเก็บไว้ที่ชั้นบน เรืออาจจะมีมากกว่านี้ ถ้านักออกแบบของเรือไม่คิดว่ามันจะทำให้ดาดฟ้าดูรกเกินไป จริงๆ แล้วมีกำหนดการซ้อมอพยพทางเรือชูชีพสำหรับวันนั้น แต่นี่พวกเขากลับได้เจอกับเหตุการณ์จริงแทน และส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแค่ผู้โดยสารชั้นหนึ่งเท่านั้นที่จะได้ขึ้นเรือชูชีพเหล่านั้น สตราสออกจากห้องส่วนตัวและรอคำแนะนำจากลูกเรือ ซึ่งหลายคนยังมีความมั่นใจอยู่ พวกเขาบอกผู้โดยสารว่าอย่าทำบัตรหาย เพราะพวกเขาต้องการมันเมื่อทุกคนได้กลับขึ้นเรือ แต่มันไม่เคยเกิดขึ้น เรือกำลังจมลง ลูกเรือประกาศว่า ผู้หญิงและเด็กจะขึ้นเรือชูชีพก่อน สตราสยืนอยู่ข้างเรือชูชีพ 8 อิซิดอร์ซึ่งในขณะนั้นอายุ 67 ปี ถูกเสนอให้นั่งไปกับภรรยาเนื่องจากอายุของเขา แต่เขาปฏิเสธโดยบอกว่าเขายังไม่ได้แก่เกินกว่าที่จะต้องให้ผู้หญิงเสียสละที่ให้เขา เขาอยากรอแล้วก็ทำให้แน่ใจว่าไม่มีเด็กและผู้หญิงถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เอเลนเบิร์ดสาวใช้คนใหม่ของไอดาลังเลก่อนจะขึ้นเรือชูชีพ แต่ไอดาก็บอกให้เธอขึ้นไป บนเรือยังมีที่ว่างสำหรับไอดาและผู้หญิงที่ซื้อตั๋วชั้นหนึ่งคนอื่นๆ ก็ตะโกนบอกให้เธอมานั่งกับพวกเธอด้วย มันใช้เวลาประมาณ 10 นาทีในการโหลดเรือแต่ละลำ และนั่นคือระยะเวลาที่ไอดาต้องเลือกชะตากรรมของเธอ เธอถอดเสื้อโค้ทขนมิงแสนสวย แล้วยื่นให้สาวใช้ที่กำลังตัวสั่น ไอดาบอกว่าเธอไม่ต้องการมันอีกแล้ว แต่เรือชูชีพจะไม่ไปโดยไม่มีเธอ กะลาสีพยายามจับเธอและบังคับให้เธอขึ้นเรือ ในขณะเดียวกันวงออเคสตราของไททานิคก็ยังคงเล่นเพลงจังหวะสนุกๆอยู่เบื้องหลัง ให้ตาย ไอดาหลบมือของลูกเรือและอยู่บนดาดฟ้าเรือ อิซิดอร์ขอร้องให้เธอไป แต่เธอปฏิเสธที่จะทิ้งเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้รอดชีวิตทั้งหมดในเรือชูชีพ 8 จำคำพูดสุดท้ายของเธอ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักที่แท้จริงเมื่อเผชิญกับโศกนาฏกรรม เราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว คุณไปไหน ฉันไปด้วย มันใช้เวลาเป็นชั่วโมง กว่าเรือชูชีพลำแรกจะลงไปแตะน้ำเย็นจัดด้านล่าง ความทรงจำสุดท้ายของผู้โดยสารหลายคนเกี่ยวกับเรือไททานิคคืออิซิดอร์และไอดายืนควงแขนกันอยู่บนดาดฟ้า ผู้โดยสารชั้นหนึ่งกว่า 200 คนรอดชีวิต บางคนกล่าวว่าคู่รักสตราสนั่งลงอย่างสงบบนเก้าอี้2ตัว จับมือกันและรอช่วงเวลาสุดท้าย ผู้โดยสาร 25 คนบนเรือชูชีพ 8 ใช้เวลาที่เหลือในค่ำคืนพายเรือไปยังที่ที่ปลอดภัย พวกเขากำลังไล่ตามสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นแสงของเรือ กลับกลายเป็นว่าเรือกู้ภัยโผล่มาจากทิศตรงกันข้าม พวกเขาโชคดีที่ถูกพบจนได้ ผู้โดยสารหลายคนรวมทั้งเอเลนเบิร์ดเล่าเรื่องราวของไอดาและอิซิดอร์กับนักข่าว โดยบอกว่านี่เป็นความทรงจำที่สำคัญที่สุดของพวกเขาจากคืนอันเลวร้ายนั้น1 เดือนต่อมา ผู้คนประมาณ 30,000 คนไปงานรำลึกกัน ซึ่งแม้แต่นายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กก็ไปร่วมด้วย ดูเหมือนไม่มีใครแปลกใจที่ทั้งคู่ยอมสละชีวิตเพื่อผู้อื่น เอเลนเบิร์ดพยายามคืนเสื้อขนมิงที่โด่งดังให้กับครอบครัวสตราสแต่พวกเขาขอให้เธอเก็บไว้เพื่อรำลึกถึงไอดา สิ่งเดียวที่อยู่กับสตราสในคืนนั้นที่ยังคงเหลืออยู่ก็คือล็อกเก็ตทองคำและโอนิกซ์ อิซิดอร์เก็บมันไว้ในนาฬิกาพกของเขา ล็อกเก็ตมีรูปถ่ายอยู่2รูป ซึ่งเป็นลูกชายคนโต1คน และลูกสาวคนโตอีก1คน ล็อกเก็ตถูกผนึกไว้แน่น และภาพถ่ายก็ไม่เปียกเลย เครื่องประดับบางส่วนจากเรือไททานิกยังคงไม่บุบสลายแม้จะผ่านไป 70 ปีแล้วก็ตาม การสำรวจในปี 1985 ได้ค้นพบสร้อยคอ แหวน เข็มกลัด กระดุมข้อมือ และสิ่งของต่างๆ นาฬิกาพกขึ้นสนิมหนึ่งเรือนที่พวกเขาพบได้ หยุดเดินตอน 1:45 น.นั่นเป็นเวลาที่เรือจม นักสะสมหนังสือที่อยู่บนเรือไททานิคทำให้แน่ใจว่าแม่ของเขาและสาวใช้ของเธอได้เข้าไปในเรือชูชีพแล้ว ส่วนตัวเขาไม่ได้โชคดี ในกระเป๋าของเขามีหนังสือหายากอายุ 400 ปี ไวท์เนอร์กำลังจะกลับไปนิวยอร์กหลังจากประสบความสำเร็จในการเดินทางตามล่าหนังสือ หนังสือเล่มเล็กๆเล่มนั้นจมอยู่ที่ไหนสักแห่งบนพื้นมหาสมุทรพร้อมกับจดหมาย 7 ล้านชิ้นที่เรือไททานิคกำลังขนส่ง มีจดหมายฉบับหนึ่งเขียนโดยผู้โดยสารชั้นหนึ่งถึงแม่ของเขาในวันก่อนที่เรือไททานิคจะจม มันเป็นจดหมายฉบับเดียวที่ถูกเขียนบนเรือซึ่งรอดจากมหาสมุทรแอตแลนติกที่เย็นยะเยือก มันถูกพับเก็บไว้ในสมุดบันทึกในกระเป๋า ผู้โดยสารชั้นหนึ่งอีกคนหนึ่งเป็นนักเคมีชาวเยอรมัน เขาเดินทางไปนิวยอร์กเพื่อเริ่มธุรกิจร้านขายน้ำหอมของตัวเอง สิ่งที่เหลืออยู่ของเขาคือกระเป๋าที่เต็มไปด้วยตัวอย่างน้ำหอม ขณะที่เรือไททานิคกำลังจม นักไวโอลิน วอลเลส ฮาร์ตลีย์ และวงออเคสตราของเขาก็ยังคงเล่นต่อไปจนจบ เมื่อฮาร์ตลีย์ตระหนักได้ว่าเขาจะไม่รอด เขาเลยตัดสินใจเก็บไวโอลินของเขาไว้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด เขาใส่มันไว้ในกระเป๋าหนังเพื่อให้มันลอย 10 วันต่อมา พวกเขาพบไวโอลินที่เสียหายจากน้ำ คู่หมั้นของเขายังคงเก็บรักษามันไว้ และหลายปีต่อมา มันถูกประมูลขายในราคา 1.7 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ยังคงเป็นหนึ่งในสิ่งที่หลงเหลือจากไททานิคชิ้นสำคัญที่สุด แกรนด์เปียโนทั้ง 5 ตัวบนเรือโชคไม่ดีนัก พวกมันยังคงอยู่ที่ไหนสักแห่งใต้ทะเล แต่นักดำน้ำสามารถกู้คืนโน้ตเพลงได้1แผ่น มันเป็นเพลงจากละครบรอดเวย์ มันยังคงอ่านได้แม้จะอยู่ใต้น้ำมานานกว่า 70 ปีแล้วก็ตาม รถคันเดียวบนเรือไททานิคมีมูลค่าหลายล้านในทุกวันนี้ Renault CB Coupe เป็นของผู้โดยสารชั้นหนึ่ง วิลเลียม คาร์เตอร์ แน่นอนว่ามันพังแล้ว คาร์เตอร์และครอบครัวของเขารอดชีวิตมาได้ในคืนน่าสลดนั่น และถึงขนาดยื่นเคลมประกันรถยนต์มูลค่า 5,000 ดอลลาร์ด้วย ฉันหมายถึงก็มันเป็นรถใหม่นะนะ